สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ FC ที่ติดตามรับชมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ เช่นเคยช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆ เกี่ยวกับ การผลิต เกี่ยวกับ การดัดแปลง ให้ข้อมูลเพื่อเป็นความรู้ เป็นการ ป้องกัน ทรัพย์สินของตัวเอง ก็คือ จะไม่โดนหลอก ใน อนาคตต่อไป เหรียญที่ท่านเพื่อนๆเห็นในคลิปนี้เป็นเหรียญชนิด5บาท ของรัชกาลที่9รุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ปีพ.ศ. 2556 และปีพ.ศ. 2546 นะครับ ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ เหรียญแรก จะเป็นเหรียญ แบบบาง พระเศียรใหญ่ ของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2556 ชนิด 5 บาท เหรียญที่2เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก แบบหนา รัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2546 นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2546 จะดัดแปลงยาก จะเอาปีพ.ศ. 2556 มาเจีย ก็ดูแล้วมันก็ยังทำไม่ได้ นะครับ เนื่องจากว่า อันที่หนึ่ง เหรียญปีพ.ศ. 2556 พระเศียรใหญ่ และเหรียญ ที่2ปีพ.ศ. 2546 พระเศียรเล็ก นะครับและอันที่2ปีพ.ศ. 2556 จะแบบบาง และปีพ.ศ. 2546 แบบหนา นะครับ มันก็จะดูต่างกัน จะเอามาดัดแปลงเอามาเจีย ก็ ไม่สามารถทำได้ แต่ไม่สามารถที่จะนำเอาไป หลอกลวงใครได้ นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ เกี่ยวกับนักสะสมคนรุ่นใหม่ นะครับคนชอบเหรียญ อาจที่จะยังไม่มีข้อมูลด้านนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ นำความรู้เกี่ยวกับ มิจฉาชีพเกี่ยวกับเหรียญที่จะ โดนดัดแปลง โดนเจีย นะครับ ซึ่งปีพ.ศ. 2546 จะ ดัดแปลงยาก นะครับ จะเอาปีพ.ศ. อื่นๆมาทำก็ไม่ได้ นอกจากปีพ.ศ. 2556 แบบบาง แล้วก็แบบพระเศียรใหญ่ โดยเดิมแล้ว เหรียญชนิด5บาทปีพ.ศ. 2546 จะเป็นเหรียญพระเศียรเล็กและก็แบบหนา นะครับ ดังนั้น ก็เลย นำสองเหรียญนี้มาเปรียบเทียบ ให้ FC นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ได้ติดตามรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ